อย่าให้เกิดการเลือกต้องบอกตัวเองอย่าให้เกิดการเลือก
แล้วทำไมบางวันมันก็โอเคบางวันมันก็
เกี่ยววิบากภาครวม ด้วยนะ เกี่ยววิบากภาครวมด้วย ของใครบ้างล่ะ หืม อ่าวิบากที่มัน ให้ผลปัจจุบันของใครบ้างอยู่ด้วยกันมันก็ลิงก์หากันอยู่แล้ว ตอนนี้เวลาสรุปมันก็ต้องได้สรุปร่วมกันแหละ จบไปด้วยกันแหละอืมสรุปไปด้วยกันแหละ ไม่ก่อนไม่หลังด้วยเอาแบบไปด้วยกันเลย เพราะยังไงมันก็ไม่ใช่ตรงอะไรอยู่แล้ว สรุปได้ไม่ได้มันก็ไม่ใช่ตรงนั้นอยู่แล้ว ในขณะไหนเหมือนกับว่าที่เราไปไปหมกมุ่นจะเอาจริงเอาจังกับมันมากๆปั๊บมันก็เลยเริ่มตีกลับเริ่มลันเริ่มตันไปในจุดนั้นไป สรุปที่ดี ไม่เกี่ยวกับซึมแล้วไม่ซึม
แล้วทำไมบางวัน การที่เราไม่กับไม่เนี่ยการที่เราให้ออกไปเนี่ย มันก็สภาวะต่างๆมันก็โล่งตลอดเลยเราไม่ได้ไปสัมผัสไม่ได้ไปอะไรเลย
อืม
แต่พอบางวันมันก็รู้สึกว่ามันอึมครึมไปหมดมันไม่สามารถที่จะไหม้ท่ามกลางอะไร
มันเป็นวิบากวิบากแต่ละวันมันแรง ถ้าวิบากมันแรงมันก็มักจะ สู้กำลังวิบากไม่ไหวเท่านั้นเอง มันแค่เป็นเพียงแค่บางครั้งเท่านั้นเองอืม โล่งก็ไม่ใช่สิ่งจะเอาอยู่แล้วไม่โล่งก็ไม่ใช่สิ่งจะเอา นี่ไม่โล่งแล้วมันติดใจจะเอาโล่งอีกมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเชื้อมันจะเข้าไปบวก แล้วยิ่งจะจริงจังให้มันได้อย่างนั้นอีกก็ยิ่งแล้วเลยมันก็ยิ่ง คนละเรื่องกันเลย แล้วก็ไม่เลยถึงจะโล่งแล้วก็ไม่ไปนะ ไม่ใช่แค่โล่งหรือไม่โล่งอะไร มันไม่ใช่มันไม่ใช่เอาไม่ใช่การเอาทั้งโล่งทั้งไม่โล่ง จะให้จิตมันไปคาที่ธรรมาภิสมัย หรือพอใจในสิ่งที่โล่งนั้นหรือว่านั่นแหละธรรมาภิสมัย หรือยินดีสักนิดสักหน่อยอะไร แล้วไม่เกิดตัวปฏิเสธอีกฟากหนึ่งมันก็ไม่ผ่าน เราต้องไม่เลือกทั้งสองอย่าง ทั้งโล่งทั้งไม่โล่งไม่ต้องเลือกเลย ไม่เรื่อยๆคือไม่ต้องเลือก มันไม่ใช่การเอาดังนั้นก็ไม่ต้องเลือก จะหนืดไม่หนืดมันก็ไม่ใช่การเอาไม่ต้องเลือกทั้งสองอย่าง จะหนืดแล้วไม่หนืด ก้าวข้ามได้หรือก้าวข้ามไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือกทั้งสองอย่าง ถ้าเลือกแล้วมันจะหลงกลทันทีเลยมันจะเข้าไปตอกย้ำซ้ำเติม อะไรแล้วมันก็กลายเป็นอึดอัดขัดเคืองขึ้นมาเหมือนกับมันจะไม่ได้ดังใจนะ แค่เรื่องนิดเดียวมันก็มันก็ไม่ได้แล้วนะอืม มันไม่ใช่การเลือก เมื่อมันไม่ใช่เมื่อมันมันไม่ใช่การเลือกมันก็ไม่ใช่จะได้อะไรหรือไม่ได้อะไร
แต่บางทีมันก็เข้าใจนะว่ามันไม่ใช่การเอาทั้งสองอย่าง
ต้องสนทนา
แต่บางทีมันก็เอาไปแล้วอ่ะมันก็
อืมก็ก็สนทนา ใช้การคุยกันบ้างอะไรกันบ้าง ใช้สนทนาบ้างการคุยกันบ้าง สนทนามันเกิดการสรุปซึ่งกันและกันไป บางทีเราสรุปสรุปช่วยเขาเราก็สรุปเอง ไปด้วย เนี่ย บางทีเรา สรุปช่วยกันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ตัวเองสรุปไปเองก็มี
บางทีมันเข้าใจว่าไม่ใช่ว่ามันจะแบบว่า ไม่ใช่ตรงที่หลุดหรือไม่หลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีพอมันมีเวทนาปุ๊บมันก็พยายามดิ้นให้มันออกจากสิ่งเหล่านี้
อืม มันไม่ใช่การเลือก เราก็ใช้รหัสนัยใหม่อีกดูนะ รหัสนัยในบางประโยคเนี่ยมันใช้ได้บางสถานการณ์ ใช่ไหม บางทีเราก็ต้องปรับการใช้รหัสนัยในการเตือนสรุป ให้ดีอย่าไปย้ำแต่ประโยคเดิมอะไรเดิมๆอยู่ มันไม่ใช่การเอามันไม่ใช่การเลือกถ้ารู้ว่าเรากำลังเลือกเราก็ต้องสรุปลงไปมันไม่ใช่การเลือก ใช่ไหม อืม สมุทัยที่มาในรูปแบบของการเลือกเนี่ย พอมันเราอยู่ทางการเรากำลังเลือกเนี่ยเรากำลังเลือกเนี่ยเราก็สรุปมันมันมันไม่ใช่การเอา มันไม่ใช่การเลือกอะไร เราก็สรุปไปตามสถานการณ์ของเราเองนั่นแหละ อันนี้ต้องอันนี้ให้ให้ พิสดารด้วยตัวเองนะ ที่จะล้างแง่มุมของตัวเองมันตอนนี้มันติดตัวไหนเราก็ ใช้ตัวนั้นอะสรุปตัวนั้นแหละ แต่นั้นในแต่ละประโยคเนี่ยมันจะมี มันจะมีความเด็ดขาดให้กับสถานการณ์แล้วแต่สถานการณ์สถานการณ์สถานการณ์แต่นั้นสถานการณ์ก็คือสมุทัย สถานการณ์ของทุกคนมันคือสมุทัยของทุกคน และแต่ละคนก็สถานการณ์ของสมุทัยมันก็จะต่างๆกันอยู่นิดหน่อยจะเริ่มเหลื่อมกันอยู่อย่างเงี้ย แต่นั้นเราก็ต้องสรุปให้มันตรงสถานการณ์หน่อยนะอย่าไปย่ำแต่บทเดิมๆอะไรประโยคเดิมๆอะไรอยู่มันก็ใช้ได้หมดแหละประโยคไหนแต่มันต้องดูว่าตอนนี้เราสมุทัยแบบไหนอยู่ เอาตรงนี้ เดี๋ยวมันจะเกิดการที่มันสรุปโดยตัวมันเองเอง บอกแล้วเมื่อมันเกิดการเลือกขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องสรุปเลยมันไม่ใช่การเลือกทั้งสองอย่าง ฝั่งนี้ฝั่งโน้นมันไม่ใช่การเลือกฝั่งไหน จะโล่งจะไม่โล่งมันไม่ใช่การเลือกทั้งโล่งทั้งไม่โล่งเราก็ไม่ต้องเลือกอะไร ส่วนมันจะโล่งหรือไม่โล่งมันก็แล้วแต่เหตุปัจจัยของมันมันมีเหตุหรือไม่มีเหตุ ถ้ามันไม่มีเหตุมันก็โล่งไปถ้ามันมีเหตุมันก็ไม่โล่ง มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีผลตามเหตุนั้น แต่ไม่ใช่สิ่งต้องเลือกทั้งสองอย่าง แต่นั้นทั้งสองอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่ไม่เกี่ยวข้องกับเราทั้งโล่งและทั้งไม่โล่งมันไม่เกี่ยวกับเรา นะอ่า มันไม่มีเหตุมันก็เลยโล่งไป ถ้ามันมีเหตุมันก็จะมีผลของเหตุมีวิบากก็คือบากวิบากนั่นแหละ เป็นผลของเหตุ มันก็ต้องแบบนั้น แต่ทั้งสองอย่างนี้มันไม่ใช่เรามันไม่เกี่ยวกับเรา ทั้งโล่งและทั้งไม่โล่งมันไม่เกี่ยวกับเรา ถ้ามันเกี่ยวกับเราหมายความว่าเราจะกำลังเลือกมันอยู่ นั่นแหละคือคือเราคือสมุทัย เราเป็นสมุทัยเอง ส่วนในที่มันเป็นเรื่องของวิบาก และผลของวิบาก เหตุที่มันเป็นวิบากมาและผลของวิบากมา แต่นั้นมันเป็นสมุทัยเก่า มันก็ต้องให้ผลกันตามเหตุปัจจัยแล้วมันก็แล้วแล้วไปของมันเอง ในส่วนที่โล่งนี้มันก็ไม่เกี่ยวกับเหตุปัจจัยใดๆมันก็โล่งไป แต่สองอย่างเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับเราณปัจจุบัน แต่เมื่อเราหลงไปเลือกมันไม่ฝั่งหนึ่งฝั่งใด เราก็จะเกิดการวุ่นวายขึ้นเอง และเป็นสมุทัยขึ้นเพราะตัวเลือกนั้น ไม่เกี่ยวกับเรา ไม่เกี่ยวกับเราที่จะมีส่วนได้ส่วนเสียกับโล่งหรือไม่โล่ง ไม่มีหรือมีมีหรือไม่มีมันไม่มันไม่เกี่ยวกับเราเลยที่เราจะมีส่วนครับไม่มีหรือมีมีแล้วไม่มี ไม่เกี่ยว ถ้าเกี่ยวปั๊บมันเป็นสมุทัยมันเป็นโมหะทันที เราก็ค่อยๆสรุป ตรงนี้มันจะทำให้เราเกิดความแหลมคมในการ ในการใช้ใช้ปัญญาแบบฉับพลัน เพราะมันไม่มีปัญญาที่ประเภทเยินเย่อต้องปรุงแต่งพิจารณานี่นั่นมันไม่ใช่แบบนั้นไง ปัญญาณเวลานี้แทบจะเป็นปัญญาก็เป็นปัญญาฉับพลันเลย วัชระไปเลย ฉับพลันฉับพลันเลย สรุปสั้นๆมันก็ฉับพลัน มันไม่ใช่อะไรเลือกอะไรตอนนี้ แต่นั้นมันจะไม่เกี่ยวกับเราจะว่างหรือไม่ว่างมันไม่เกี่ยวกับเราเลยมันไม่มันมันไม่ใช่การเลือกอะไร ตอนนี้เอง มันไม่เกี่ยวกับเรา เพราะนั้นตัวจริงจังมันมักจะล้ำเส้นอยู่ตลอดเวลา มันมักจะล้ำเส้นอยู่ตลอดตัวจริงจังมันก็จะล้ำเส้นอยู่ตลอด มันจะเข้าไปสู่กระบวนการของกรรมทั้งหมด ตัวจริงจัง ไม่เข้าซ้ายก็เข้าขวาไปอย่างนั้นมันมันจะเลยไปหมด ไม่ต้องเลือกอะไร จะว่างไม่ว่างไม่ต้องเลือก ถ้าเลือกว่างมันก็ไม่ว่าง ไอ้ไม่ว่างมันก็ไม่เลือกอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีมันเรื่องของวิบาก มันให้ผลแล้วมันก็แล้วไป ไม่ต้องเลือกอะไร สรุปอย่างนั้นนะ พอไม่เลือกอะไรปั๊บทีนี้มันจะสมุทัยมันจะดับตัวมันเอง ก็ตัวเลือกมันเป็นสมุทัยแล้วมันจะหยุดตัวมันเองมันก็เป็นเนื้อหานิโรธของเขาไปเอง เนี่ยนิโรธไปเองนิโรธมันไม่ไม่มีรูปแบบไม่มีร่องรอยไม่มีไม่ใช่สภาวะไม่ใช่ลักษณะ ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องมีต้องเป็นหรืออะไร นิโรธมันก็แค่ยุติเหตุ ไม่เป็นเหตุไปเองไม่เป็นสมุทัยไปเอง พอไม่ต้องเลือกอะไรมันก็ไม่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 เป็นสมุทัยไม่เป็นเหตุไปเอง อย่างเนี้ยเราเรียกว่านิโรธ ดับเหตุเหตุมันดับหรือดับเหตุจริงๆก็คือการไม่เป็นเหตุนั่นแหละ ยุติ ยุติเหตุคือไม่เป็นเหตุไปซะเองไม่เป็นเหตุไปซะเองไม่เป็นเหตุไปซะเอง ไม่ใช่ไปคอยดับมันคือแค่ไม่เป็นเหตุไปซะเอง แค่ไม่ต้องไปเลือกว่างหรือไม่ว่างไม่ต้องไปเลือกหลุดหรือไม่หลุดไม่ต้องไปเลือกไม่ต้องเลือก มันไม่ใช่เรา ถ้าไปเลือกปั๊บมันก็เป็นความหลงทันทีคือมันหลงเรา ทันทีเลย ใครคิดว่าใครเอาความสงบได้ความไม่สงบเอาได้ทั้งสองสภาพสองสถานการณ์เนี่ยมันไม่มีใครเอาได้เลย ไม่มันไม่มีความเป็นตัวตนในสิ่งนั้นหรอก มันก็แค่หลงจับต้องหลงไขว่คว้าเป็นพักๆไปเท่านั้นเองแต่ไม่มีใครเอาอะไร ได้จากมันหรอกทั้งสงบทั้งไม่สงบ ทั้งว่างทั้งไม่ว่าง ไม่มีใครได้อะไรจากมันจริง รู้ไหม มีแค่แค่ความหลงปรารถนาไปเท่านั้นเอง หลงปฏิเสธไปเอง หลงปรารถนาไปเอง มันก็เลยกลายเป็น ไม่เกี่ยวกับเรานะ